โรโคโหตุ ทีฆายุโกโหตุอโรโคโหตุสุขิโตโหตุ ปร มินทมหาราชา สะปรมราชินี สิทธิกิจังสิทธิธัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง ปรมินทมหาราชวรัสสะปรมะ
มงกุฎจักรตรีโล่ช้างอริยพจน์ ช้างเผือกกฤษ และพระมหาสังวานุภรัตน์ครับ
ขณะนี้เจ้าพนักงานภูษามาลาอัญเชิญพระประอบซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระราชสรีรางคารในสมเด็จพระบรมราชชนนีกำลังจะออกจากพระอุโบสถนะครับโดยมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีและพระราชวงศ์ทรงพระดำเนินตามนะครับ ออกมานอกพระอุโบสถแล้วเลี้ยวทางด้านซ้ายมือนะครับ อ้อมระเบียงคดที่ล้อมพระเจดีย์ เพื่อไป วิหารทางด้านที่ใกล้กันกับสุสานหลวงนะครับ และจะเสด็จพระดำเนิน เข้าไปในบริเวณสุสานหลวง ที่ตามเสด็จสมเด็จ พระเจ้าพี่นางเธอมานี้นะครับคือพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และพระเจ้าหลานเธอพระภูษามาลาได้อัญเชิญ พระราชสรีรางคารของสมเด็จพระบรมราชชนนีเข้าไปในภายใน อนุสรณ์สถานรังสีวัฒนาโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระดำเนินตามเข้าไปนะครับส่วนสมเด็จพระบรมโอรส ภายใน อนุสรณ์สถานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเชิญพระราชสรีรางคารสมเด็จพระบรมราชชนนีประดิษฐานลงในถ้ำศิลา และทรงปิดฝาถ้ำศิลา
ลั่นประโคมคล้องชัยนะครับ
ทรง ปิดฝาถ้ำศิลาที่ประดิษฐานพระราชสรีรังคารสมเด็จพระบรมราชชนนี จากนั้นทรงเลื่อนเชิญถ้ำศิลา เข้าในที่ประดิษฐาน พระพุทธรูปที่เห็นอยู่ทางเบื้องซ้ายนะครับคือพระพุทธรูปประจำพระชนมวารสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชกรมพระบรมราชชนกปางรำพึงและพระพุทธรูปประจำพระชนมวารสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีปางถวายเนตรนะครับ มีเครื่องทองน้อยทอดอยู่สองเครื่องที่ด้านหน้าพระพุทธรูปทั้งสองพระองค์
ได้สูง14
แล้วทรงกราบถวายบังคม ที่ด้านนอกอนุสรณ์สถานนางศรีวัฒนา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์พระเจ้าหลานเธอทั้งสองพระองค์ ทรงรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอยู่ข้างนอกนะครับ ทุกพระองค์ทรงวางถวายที่ด้านหน้า ของพระราชสรีรังคารด้วยนะครับดังที่เราเห็นไปเมื่อครู่นี้แล้ว
ขอประทับฝันได้ ฝัน เดี๋ยวขอที
3พระองค์แรกนั้นร่วมพระชนนีกันด้วยนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นั้นได้ทรงกำหนดแบบแผนในฐานันดรศักดิ์ไว้สำหรับพระราชโอรสธิดาที่ประสูติจาก พระภรรยาเจ้าทั้ง4พระองค์นี้ว่าในเมื่อพระชนนีนั้นทรงศักดิ์เป็นพระเจ้าลูกเธอในรัชกาลที่ 4 เสมอกัน เพราะฉะนั้นพระราชโอรสธิดาที่ประสูติแต่พระภรรยาบรมราชเทวีพระพันษาอัยกาเจ้า ซึ่งทรงมีพระราชโอรสหลายพระองค์ ลำดับที่ถัดรองมาจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชมหาวชิรุณหิตนั้นก็มีอีกมากพระองค์แต่มีอยู่พระองค์เดียว ที่มีพระโอรสสืบสายราชสกุลคือเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช ซึ่งทรงสถิตอยู่ในที่สมเด็จพระบรมราชชนกในรัชกาลปัจจุบัน ในเวลาเมื่อพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ทรงสละราชสมบัตินั้น สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกในรัชกาลปัจจุบัน รูปปางอุ้มบาทนะครับซึ่งเป็นพระพุทธรูป ที่ประดิษฐานอยู่ภายในอนุสรณ์สถานรังสีวัฒนาเป็นอนุสรณ์ถึงพระราชโอรสธิดาในสมเด็จพระนรสาอิกาเจ้านะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชวงศ์เสด็จพระดำเนินออกมาจากอนุสรณ์สถานนะครับดำเนินกลับโดยกระบวนรถยนต์พระที่นั่ง สถาปนาขึ้นเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระราชสรีรังคารและพระอังคารของสายราชสกุลในพระบาทเทวีพระราชสรีรังคารของสมเด็จพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจะได้ประดิษ